ตอบยังไงเหมือนกันเหนื่อยเนาะไม่รู้ใครทำอะไรก็ไม่รู้แต่ก็ถามว่ามันเป็นเพื่อผมก็เคยอยู่ที่นี่ตั้ง5 ปีกว่านะครับก่อนไปเป็นรองผู้กำกับที่นี่ ดูแลพี่น้องประชาชนครับผมก็ยินดีครับครับท่าน
แล้วสบาย
ครับ
ที่จะฝากคือ หนึ่ง รถเนาะ
ครับจะพยายาม ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับครับก็มีเยอะนะ
ปัญหาถล่มคือรถแว้นเยอะ
ครับผมครับ
ทีนี้ก็จะมีปัญหาจากเส้น
ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ครับครับ
เพราะว่าการถล่มก็มีปัญหาเยอะ
อ๋อครับทุกที่
นะครับลูกใครหลานใครอะไรนะฮะขอเบอร์ทะเบียนให้เบอร์ตำรวจ
ให้ข้อมูลตำรวจก็ได้ให้ข้อมูลตำรวจก็ได้นะ
ให้ตำรวจเข้าไปเลย
เตือนเลยครับเตือนเลยครับเตือนเลยครับ
เตือนเลยถ้าเตือน หนึ่งหนึ่งคือเตือนก่อนเนาะ
ครับ
จับเลย
ครับผมครับได้ครับได้ครับครับยินดีที่จะ
รถเสียงดัง
ครับยินดีที่จะช่วยอ๋อครับครับครับ
นะครับ ถ้าเราเปิดไซเรนปั๊บปั๊บปั๊บเด็กไม่เห็นก็ไม่มา
ครับ แต่พยายามดำเนินการให้ครับแต่พยายามดำเนินการ
ถ้าท่านสมพงษ์ครับ
คือวันนี้ผมมารับตำแหน่งใหม่ครับพอดีก็เลยได้เชิญตัวแทน ท่านประธานกตร แล้วก็ตัวแทนท่านกำนันซึ่งเป็นผู้นำท้องถิ่นมาเพื่อสอบถามปัญหาเบื้องต้นครับเพื่อจะได้เป็นแนวทางการปฏิบัติหน้าที่ต่อไปครับผมครับ
ครับผมที่มีข่าวในเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องที่มีการส่งข้อความอะไรนะจริงๆข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับ
ไม่เป็นความจริงหรอกครับเพราะว่าผมก็มารับตำแหน่ง ท่านประธานกตรและกตรแล้วก็พี่น้องที่รู้จักมักคุ้นก็มารับตามปกติครับไม่มีในสิ่งที่แชร์ครับผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันครับ
ครับและที่เขาบอกว่ามีคุณนายที่หนึ่งคุณนายที่สองมาเนี่ยข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับ
ไม่มีครับผมครับไม่มียืนยันได้ครับ สอบถามจากผู้ที่มาร่วมงานด้วยก็ได้ครับผมครับ ครับ
ครับ คือข้าราชการตำรวจต้องเป็นยังไงฮะ
พนักงานตำรวจ ก็ต้องปฏิบัติตาม
หน้าที่
ครับระเบียบ ครับที่มีกำหนดไว้แล้วนะครับก็ คงทำอย่างนั้นไม่ได้อยู่แล้วครับผมครับ
จะฝากถึงผู้ที่ทำแบบนี้ออกมายังไงครับ
ผมก็ไม่ทราบว่าเขาหวังยังไงถึงได้ทำเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมยืนยันว่าผมไม่ได้ทำในสิ่งที่ผิดระเบียบครับครับผมครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ครับที่ผมมาร่วมงานแต่เช้านะฮะ ก็เห็นท่านผู้กำกับมาคุณนายคนเดียวนะครับที่แชร์กันไปคง แชร์กันไปเรื่อยนะฮะไม่เป็นความจริงครับเพราะว่าผมเป็นประธานที่นี่ผมก็มองเห็นนะฮะ ว่าการที่ท่านผู้กำกับท่านมารับตำแหน่งท่านก็มาคุณนายท่านก็เห็นคนเดียวนะครับสิ่งที่แชร์ไปผมว่าอย่าไปแชร์เลยนะครับท่านผู้กำกับท่านก็เป็น ท่านผู้กำกับที่หนุ่มไฟแรงที่ผมรู้จักท่านมาตั้งแต่สมัยเป็นรองปอที่นี่นะครับและท่านได้ย้ายกลับมาที่กันทรมนะครับชาวกันทรมยินดีอบอุ่นนะครับที่ได้ท่านกลับมาเป็นผู้กำกับที่นี่นะครับไอสิ่งที่แชร์ไปอย่าไปแชร์เลยครับมันเสียหายนะครับและท่านผมเห็นหน้าท่านแล้วไม่สบายใจเลยนะครับก็ขอให้หยุดแชร์นะครับเพราะว่าสิ่งที่ท่านแชร์มาไม่ใช่เรื่องจริง ครับ